นั้นเรียกว่าเป็นเรื่องของความยินดี ส่วนความไม่สบายใจนั้นก็เรียกว่าเป็นเรื่องของความยินร้าย ว่าความยินดีและความยินร้ายที่เกิดขึ้นภายในจิตใจของเรานั้น เราอาจจะเข้าใจผิดอยู่ คือเข้าใจผิดว่าความยินดีนั้นมันเป็นคุณ ส่วนความยินร้ายนั้นมันเป็นโทษ อันนี้เป็นเพียงความเข้าใจในขั้นพื้นฐานเท่านั้น ซึ่งความจริงแล้วก็ไม่ถูกต้องตามหลักนัก ถ้าพูดกันโดยเนื้อแท้แล้ว อันว่าความยินดีกับความยินร้ายนั้น มันเป็นเรื่องของความทุกข์ที่มีค่าเท่าๆกัน ต่างกันแต่เพียงว่าความยินดีนั้นมันอำนวยทุกข์ในภายหลัง ส่วนความยินร้ายนั้นมันเป็นทุกข์เกิดขึ้นในขณะนั้นทันที